มาแล้วนะครับผมสวัสดีครับผมเพื่อนสมาชิกนะครับเพจสวนเกษตรอินทรีย์บ้านไร่เพชรบูรณ์นะครับ เริ่มไลฟ์นะครับผมที่สวนของเรานะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับเป็น สวนผักหวานป่าของผมนะครับ จำนวนสามไร่นะครับที่ปลูกจากต้นกล้านะครับผม สองพันสี่ร้อย ต้นนะครับผม ระยะที่ปลูกนะครับผมก็คือหนึ่งคูณสองเมตรนะครับระยะระหว่างแถวนั่นคือหนึ่งเมตรนะฮะ ระหว่าง แถวสองแถวนี้ก็ จะเป็นสองเมตรนะครับผม แป๊บนะครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนะครับผม ชาวสวนเกษตรอินทรีย์บ้านไร่เพชรบูรณ์นะครับผมวันนี้ผมจะมาเดินพาเดินชมนะครับ แปลงผักหวานของผมนะครับจำนวนนะครับ สองพันสี่ร้อย ต้นนะครับสามไร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ข้างใน โตไปขนาดไหนแล้ว ปลูกจากต้นกล้ามันโตจริงไหม เขาว่า สองสาม ปีจะไม่โตจะโตปีที่สามปีที่สี่จริงไหมอ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เห็นอะไรไหมครับผม ดูพี่เลี้ยงทำเงินของผมนะครับ พี่เลี้ยงทำเงินของส่วนนี้นะครับเต็มเลยครับผมเริ่มเป็นร่มเป็นป่าแล้วเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับผมว่า มันโตแค่ไหน แล้วมีทิปหรือเทคนิค ยังไงบ้าง โอเค อ่า มาแล้วนะครับผม แปลงนี้นะครับผม เป็นไงครับร่มเงา พี่เลี้ยง ผมชอบแวะแวะพี่เลี้ยง <laughs> ท่านใดสนใจนะครับสามารถสอบถามมาได้เลยนะครับผมจะอธิบายในคลิปไลฟ์นี้เลยนะครับผมนี่ครับ ปลูกเมื่อวานนี้นะครับผม ดูลักษณะนะครับ กิ่งตอน เห็นไหมครับตั้งไว้ในห้องน้ำสามสัปดาห์ยอดก็แตกแล้วครับผมยังไม่ต้องลงดินเลย ผมถึงบอกนะครับว่าตอนปลูกเขาใช้อาหารเนี่ยจากน้ำเลี้ยงจากต้นนะครับผมเพราะฉะนั้นกิ่งอ่อนนี่หมดสิทธิ์เลยครับน้ำเลี้ยงในกิ่งจะน้อยมาก แตกยอดมาเดี๋ยวจะเหี่ยวนะครับถ้าต้นเหี่ยวเมื่อไรคือตายนะครับผมรากจะไม่เดินหาอาหารไม่ทัน นี่ฮะ ดูยอดนะครับ ปลูกเมื่อวานสิบห้ากิ่งนะครับผม ต้นแคนะครับ ผมเคยโพสต์ไปแล้วว่าผมปลูกพร้อมกับมะขามเทศเลย หนึ่งปีเท่ากันนะครับผมดูมะขามเทศกับแคนะครับ ชนกันเลยนะฮะ เดี๋ยวปีที่สองนะครับผมจะบอกว่าปีที่สอง มะขามเทศนี่ครับ สองอันเนี้ย จะชนกันละพอชนกันปุ๊บระหว่างกลางที่เป็นต้นแคคือต้นนี้ผมจะต้องตัดออกในปีที่สองนะครับ เพราะอะไรนะครับต้นแคหลังจากปีที่สองไปแล้วเขาจะยืนต้นตายถ้าไม่ยืนต้นตายก็จะมีหนอนมาเจาะลำต้นเขาตายฮะ ทำให้ต้นแคเขาตาย พอต้นแคตายนะครับ ปลวกครับ ปลวกจะต้องเข้ากินรากแน่นอน พอปลวกกินราก ผักหวานป่านะครับ ไปจับที่รากของต้นแค พอปลวกกินรากต้นแคที่ตายไปรากผักหวานนะครับ จะจับกับอากาศข้างในฮะเพราะว่าไม่มีน้ำไม่มีดินไม่มีความชื้นไม่มีฮิวมัส พืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้เราจะเห็นว่าพอต้นแคตายนะครับ ผักหวานต้นข้างๆจะเหี่ยวหรือบางคนปลูกติดเลยครับผักหวานตาย ต้นแคตายผักหวานตายตามทันทีเพราะว่า เขาอาศัยอาหารหลักจากต้นนี้ฮะ ต้นแคนะครับ อ่า ผมถึงบอกว่าให้ปลูกมะขามเทศเป็นพี่เลี้ยงช่วยนะฮะเพราะว่า มะขามเทศนะครับ ตอนนี้เห็นต้นหนึ่งปีแค่นี้นะครับเมื่อวานนะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ เมื่อวานผมขุดหลุม ระหว่างแถวกลางนี่นะฮะเพื่อปลูกกิ่งตอนแต่แต่เห็นไหมครับระยะห่างระหว่างมะขามเทศ นี่นะครับ กิ่งตอนมะขามเทศ เชื่อไหมครับว่าตรงนี้มีรากมะขามเทศ ผมขุดปลูกกิ่งตอนบนรากมะขามเทศเลยครับ นี่คือข้อดีของเขาครับเพราะฉะนั้นในแปลงผมนะฮะ มะขามเทศที่ สองปีแน่นอนครับ ทั่วพื้นที่มีรากมะขามเทศแน่นอนเพราะฉะนั้นปีที่สองขึ้นไปแคร์ไม่จำเป็นสำหรับผมแล้วฮะ เข้าใจนะครับเข้าใจความคิดเข้าใจไอเดียผมนะฮะว่า ผมปลูกเพื่อให้มันโตช่วงแรกสังเกตอ่าดูต้นนะฮะ ต้นกล้าทั้งนั้นนะครับเห็นไหมฮะ แต่กระโดงจากใต้ดินมาเพราะอะไร ผมบอกไปแล้วนะครับการเทคนิคการปลูกเอียงนะครับ นี่ครับกระโดงทั้งนั้นเลยฮะดูยอดนะครับใต้ต้นแค ใต้ต้นมะขามเทศ อ่าดูนะครับ อันนี้ดูสดๆนะครับไม่ไม่เลือกเฉพาะต้นที่งามมาให้ดูนะฮะให้ดูหมดครับในสลงสแลนเป็นยังไงครับดูฮะ นี่ครับ เขามีต้นนะครับไม่ใช่ไม่มีนะฮะนี่ฮะ ถ้าหนึ่งปีแล้วยังไม่มีใบใหญ่ขึ้นไม่มียอดใหม่นะฮะยังอยู่เท่าเดิมปลูกต้นกล้ายังไงอย่างนั้นหนึ่งปีนะครับยังอยู่เท่าเดิมถอนทิ้งเลยครับ แสดงว่าต้นกล้ามีปัญหาแล้วฮะ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ อย่างต้นนี้นะฮะเนี่ยมีปัญหาแล้วฮะ ต้นเนี้ย สังเกตได้เลยฮะ เขาจะอยู่ยังไงอย่างนั้นฮะเนี่ยฮะ ปลูกยังไงอย่างนั้นนะครับ ต้นนี้ไม่ผ่านฮะ ต้นที่ผ่านคือนี่ฮะเขาต้องมีใบใหม่เกิดขึ้นนะครับผม อาจจะเป็นที่ว่าตอนปลูก ดินอาจจะแตกนะครับรากหักนะฮะ ที่ทำให้ไม่โต แต่ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะดูฮะ นี่รอยผมเด็ดยอดเห็นไหมผมเด็ดยอดบ่อยนะครับเขาก็จะแตกมาเรื่อยอย่างเงี้ย นี่ครับ เริ่มเลื้อยนี่ยังไม่ได้เปิดสแลนนะครับผมว่าจะเปิดให้เหลือสัก ฝ่ามือนึงครับเพื่อว่ากันตัดหญ้าแล้วมาโดนมันจะได้ติดสแลนก่อนถึงต้นของเรานะฮะ ดูนะครับทุกท่านดูนะครับ ที่โผล่สแลนมานะฮะนี่คือหนึ่งปีสามเดือนนะครับผม หนึ่งปีสามเดือนนะครับ นี่ครับพี่เลี้ยงผมนะฮะ พี่เลี้ยงเพิ่ง โดนสอยไปนะครับ <laughs> เพิ่งโดนสอยไปเมื่อวานนะฮะ หลายโลอยู่ครับผมเจ้าของนู่นฮะฝักของพี่เลี้ยง <laughs> พี่เลี้ยงทำเงิน ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าทำไมผมถึงเน้นมะขามเทศสำคัญนะครับ ทุกคนที่ยังไม่เคยฟังนะครับ ฟังดูย้อนหลังได้นะครับไลฟ์ดูย้อนหลังได้นะครับผม พี่เลี้ยงมะขามเทศดียังไงนะฮะ นี่ครับกระโดงครับเวลาเขาแตกมา ผมเห็นไม่ได้เลยผมเห็นแล้วชอบมาดู นี่ครับ นี่คือเกิดจากใต้ดินนี่คือเกิดจากต้นแม่ที่เอียง เนี่ยกระโดงเกิดจากกิ่งเขาเลย เห็นไหมฮะ ดูครับแต่ละต้น กิ่งเริ่มขาวแล้วฮะ มะขามเทศพี่เลี้ยงผมทำไมถึงยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะฮะ ข้อแรกเลยที่พี่เลี้ยงอื่นไม่มีคืออายุยืนครับผม สำคัญนะครับอายุยืนเพราะว่าทั้งแคทั้งตะขบสามารถตรึงไนโตรเจนในดินได้นะฮะชะอมพวกนี้ แต่เรื่องอายุยืนคือมะขามเทศนะครับ มะขามเทศอายุยืนจริงฮะกิ่งตอนบางคนบอกว่าเอากิ่งตอนไปอายุจะสั้นไหมเพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่มีรากแก้วนะเขาจะล้มนะเขาจะตายนะ ผมจะบอกว่าผมปลูกเอียงหนึ่งคือ ผมลดการโต้ลมละ เอียงจะลู่ลมไปนะฮะมะขามเทศพอเอียง รากจะเดินที่ผิวดินฮะ ผิวดินเขาจะมีแต่ราก รากจะไม่ลงในแนวดิ่งเพราะ แนวดิ่ง ยิ่งลึกลงไปดินยิ่งแข็งและ ธาตุอาหารจะไม่มีนะฮะ จะไม่สมบูรณ์ หนึ่งคืออายุยืนนะครับที่ทั้งแคและตะขบไม่มีอ่าฮะแคและตะขบไม่มีนะครับ แค่เต็มที่คือสามปี สี่ปีต้องยืนต้นตาย แล้วก่อนเขาจะตาย หรือตายไปแล้วเขาจะพาหนอนมาลงผักหวานเรานะครับ อ่าสังเกตว่าต้นแคแก่ๆนะครับ จะมีพวกบุ้งขนๆนะฮะตัวเหลืองๆแล้วก็จะมีหนอนแดงๆนะฮะหนอนตัวนั้นนะครับ ที่จะลงมาหนอนพวกนั้นจะกินต้นแคก่อน แล้วจะกินต้นผักหวานเราด้วย อ่าพูดถึงเรื่องไหนอายุยืนอ่ะมะขามเทศอายุยืนกว่าแล้วนะครับ ตึงไนโตรเจนได้เหมือนกันนะครับผมแต่ไนโตรเจนของมะขามเทศจะเยอะกว่าแล้วรากเขาจะมาไกลกว่า เราจะสังเกตว่าเมื่อวานผมขุดปลูกระยะไกลอยู่ฮะประมาณสามเมตรยังเจอรากมะขามเทศอยู่นะฮะ เมื่อวานผมปลูกกิ่งตอนอยู่ ใบของมะขามเทศนะครับ ปุ๋ยชั้นดีนะฮะผม ได้ปุ๋ยทางรากแล้วนะครับใบที่ร่วงมาก็ยังเป็นปุ๋ยให้ด้วยนะฮะเวลาเขาย่อยสลายแล้ว นี่มะขามเทศครับ โตเร็วนะครับ แล้วพันธุ์ที่ผมปลูกคือเพชรโนนไทยนะครับผมเพชรโนนไทยข้อดีคือ หนามน้อยมาก แทบจะเอามือลูบเอามือจับกิ่งได้เลยนะครับไม่ค่อยมีหนามฮะเพชรโนนไทย ผมเลยชอบมากพันธุ์นี้ฮะ นี่ฮะ ให้ดูหนามเขา นี่ฮะ หนามไม่เยอะนะฮะ เพชรโนนไทยครับข้อดีของเขาเนี่ย ข้อดีของการที่มีหนามน้อยคืออะไร ผักหวานป่านะครับตอนปลูกช่วงแรกสองปีแรกเขาต้องการร่ม แค่ ไม่ใช่แค่สิเขาต้องการร่มมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีร่มให้เขาครับไม่งั้นเขาจะไม่โต แล้วหลังจากสองปีไปแล้วล่ะ คือช่วงที่ ทำยอดอาจจะปีที่สามนะครับเราเริ่มเก็บยอด พอเริ่มเก็บยอดปุ๊บเห็นไหมครับเราจะไว้พุ่มอย่างนี้ไม่ได้แล้วฮะเราจะต้องตัด การกิ่งให้เหลือแต่ยอดนะครับเพราะว่า ผักหวานป่าในช่วงฤดูทำยอดเขาต้องการแดดมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าแดดส่องให้เขาไม่ถึงเขาจะแตกยอดน้อยมากแล้วยอดจะไม่อวบไม่ใหญ่นะฮะ แล้วผมก็เลยย้อนไปถามว่า เราสามารถการต้นแคให้เหลือแต่ยอดได้ไหม เราสามารถการตะขบให้เหลือแต่ยอดได้ไหมโดยที่ไม่ตาย มะขามเทศทำได้ครับ มะขามเทศเราจะการไว้แค่ยอดเดียวหรือตัดกกยังไงเขาก็ไม่ตายพอเขาไม่ตายรากเขายังหาอาหารให้ผักหวานได้อยู่เพราะฉะนั้นจะไม่มีผลกระทบต่อผักหวานทุกต้นนะครับเพราะว่าพี่เลี้ยงเราไม่ตาย แต่ทันทีที่ เปิดแสงต้นแคตาย ผักหวาน เดี้ยง ตะขบตายผักหวานเดี้ยง ตะขบจะอยู่ได้ประมาณห้าปีนะครับผม แล้วเขาก็จะเดี้ยงตายเหมือนกัน <laughs> แล้วสำคัญนะครับ ที่ไม่เหมือนอย่างอื่นคือนี่ฮะ <laughs> มันคือพี่เลี้ยงทำเงิน ปลูกขนาดนี้หนึ่งปีนะครับ เก็บฝักขายได้โลละร้อยจากหน้าสวนนี่ก็ถอนทุนคืนแล้วครับผม บอกตรงนี้เลย มีใครสนใจอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษก็ถามมาได้นะครับผม ปลูกเองครับผม ศึกษาเองเรียนรู้เองนะครับ แต่เรียนรู้แบบถูกๆ จะต้องมีโค้ชที่มืออาชีพพอครับ เราไม่ชีวิตเราไม่มีโอกาสได้ไปลองทำในสิ่งที่มัน ผิดพลาดอะ เราไม่ควรจะผิดพลาดแล้วในเมื่อคนอื่นเขาลองมากันหมดแล้วว่ามันไม่ได้ยังไงมันผิดพลาดยังไง เราไปลองซ้ำๆด้วยวิธีเขามันก็ได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมครับ อะไรที่ปลูกแล้วดีทำแล้วดีทำแล้วโต ผมใช้วิธีนั้นครับ เพราะว่าผมทำในเชิง business นะครับผม มันจำเป็นจะต้องเก็บยอดขายให้ได้ภายในสามปีฮะนี่ฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือต้นกล้าผมนะครับ แคนี่ผมพยายามปลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ได้แค่นี้แหละฮะ รุ่นสุดท้ายของแค ยังไม่เต็มพื้นที่เลยปลูกยังไงก็ไม่เต็ม ย่อยตายหมดนี่ครับดูรุ่นสุดท้าย น่าจะเป็นแคแคเตี้ยด้วยนะครับเนี่ยออกดอกแล้วต้นแค่นี้เอง วิธีที่จะ มั่นใจได้ว่าแคของเราเป็นแคที่สูงใหญ่จริงๆนะครับคือแคแดงนะครับเพราะแคแดงพันเตี้ยไม่มี จะมีแคขาวนะครับที่มีพันพันเตี้ยและพันสูงเห็นไหมฮะ ถ้าพันเตี้ยอายุเขาจะได้แค่ปีเดียวนะครับปีเดียวเขาก็จะตายแล้วฮะ เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ต้นกล้านะครับดูครับถ้าแตกมาขนาดนี้ เป็นไงฮะ ผมได้เก็บยอดแน่นอนครับ ภายในสองปีครึ่งครับเนี่ย ดูดิ ดูดิต้นกล้าผมนะเนี่ย ดูดิ แค่นี้ยอดมาเป็นพุ่มแล้วอ่ะ เนี่ยต้นกล้า แค่คอผมแล้วครับต้นนี้ ระดับอกผมเลย นี่นะครับที่ผมให้ดูนี่คืออะไรดูนะครับทุกคนดูนะฮะ นี่นะครับ คุยให้ดูเลย คุยให้ดูเลยนะ อ่า เห็นไหมครับ นี่นะครับ ต้นแม่นะฮะนี่ นี่คือต้นแม่ครับผมปลูกต้นเดียวต้นเอียงนะครับ แล้วดูต้นนี้ฮะ ต้นนี้ฮะ ต้นนี้เกิดมาจากใต้ดินครับเห็นไหม นี่คือต้นแม่นะครับ ที่ปลูกเอียงไว้ตั้งแต่ แรกๆ แล้วดูที่เกิดขึ้นมาใหม่ฮะ เกิดจากใต้ดินจะเป็นกิ่งทรงนี้นะครับกระโดง มีกิ่งรอบ ตั้งโดขึ้นอย่างนี้ อยากดูส่วนไหนของสวนนะครับ พิมพ์มาได้เลยนะฮะอยากดูอยากรู้ส่วนใดฮะ เพราะว่าผมก็เดินไม่น่าจะทั่วละวันนี้ฮะ แต่ก็ยังดีหน่อยคือร่มครับ นี่เดินมาแทบจะไม่โดนแดดเลยนะฮะเดินโดนร่มตลอด หลงเหลือ ออเดอร์แปดกิโลนะครับผม ปล่อยแห้งไปเยอะเลยครับผมดูแลไม่ทันเอาไม่ทันนะครับ ฝอยไม่ทันมะขามเทศเยอะจัด นี่ครับ มีทั้งโตและไม่โตนะครับ อ่าอันนี้มียอดใหม่ ยังได้ไปต่อ อ่าอันนี้ผมปลูกเมื่อวานนะครับ กิ่งตอน ต้นกล้านะครับ ให้ดูต้นกล้านะครับ เชื่อไหมครับว่าเป็นต้นกล้าครับ นี่ไงศัตรูแมลงเต่า ถ้าเกิดมาจากใต้ดินในทรงกระโดงแบบนี้นะฮะ สองปีครึ่งได้เก็บนะครับ ดูทุกต้นที่แตกนะฮะ ต้นกล้านะครับผมอันนี้ ดูครับการแตกทรงพุ่มของเขา ใบเขียวใบเงามาก เห็นไหมฮะ ระบบน้ำตอนนี้ผมใช้เป็นระบบ พี อี หัว มินิสปริงเกอร์นะครับ เสียบที่สายเลย นี่นะฮะ อนาคตผมคิดว่าผมจะต้องเปลี่ยนเป็นระบบท่อครับผม ต้องใช้เป็นระบบท่อ พี วี ซี ท่อ พี วี ซี นะครับ เพราะว่าเราก็ใช้วาล์วผีเสื้อนะครับ สามารถปรับแรงดันได้ เพราะว่าถ้ารดแบบนี้ผมลดใช้เวลารดทีครึ่งวันกว่าเลยฮะ กว่าจะเสร็จ เพราะสายมันเล็กนะครับ ปล่อยน้ำได้ทีละน้อยนะฮะ ว้าวว้าว อยู่ริมถนนด้วย เรียกแขกเลยนะครับ สองต้นนี้ พุ่มใหญ่มาก เป็นไงฮะ ต้นกล้านะครับ ย้ำว่าต้นกล้า ใบใหญ่ขนาดนี้นะครับ พันใบใหญ่แน่นอนฮะ ใบใหญ่ใบมนนะครับผม ยอดเหลือง ข้อดีของเขาคือเก็บได้นานนะฮะ ดูใบนะครับผม เห็นไหมครับ ใบฮะ อย่าง อย่างนี้ ใบยอหรือเปล่าเอ่ย ใบยอไหม <laughs> เทียบกับมือ ใบยอหรือเปล่า มือผมแค่ไหนเนี่ย โอ้โห เทียบไม่ติด อ๋อ ใหญ่มาก โอ้โห จะอวบไปไหนเนี่ย โอ้โห ใหญ่เกิน ใบแต่ละต้น ดูใบฮะ ดูฮะ นี่ครับ เนี่ยฮะ เราต้องเรียนรู้แบบว่าให้เห็นนะฮะ เห็นอะไรไหมครับ พี่เลี้ยงที่เป็นต้นแค นี่แค่อายุหนึ่งปีสามเดือนนะครับผมต้นแค ปวกขึ้นแล้ว เห็นไหมฮะ ปวกขึ้นแล้วครับ เนี่ย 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 เราจะไปหวังอะไรกับต้นแคได้มากมายล่ะครับ เป็นอย่างที่ผมบอกไหมฮะ ที่เราคิดว่าไม่มีปลวก แต่มันมี เดี๋ยว อีกประมาณครึ่งปีกว่าผมจะควั่นให้เขาตายค่อยๆตายนะฮะเดี๋ยวจะควั่นประมาณนี้ ควั่น ผิวเปลือกน้ำเลี้ยงของเขาให้ค่อย ตายลงช้าๆนะครับจะไม่ตัดทีเดียวให้ตายนะครับเพราะไม่งั้น ผักหวานที่อยู่บริเวณใกล้เคียงจะช็อกไปด้วย ต้องค่อยๆควั่นให้เขาค่อยๆตาย ผักหวานป่าตอนนี้รากจับกับมะขามเทศหมดแล้วฮะ มันจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ ถ้าเรามีมะขามเทศในพื้นที่ บางคนบอกอยากมาเที่ยวนะครับผมมาได้นะครับ เดินดูได้อย่างเดียวนะครับแล้วก็หาเสื่อปูนั่งใต้ต้นมะขามเทศนี่แหละฮะ อาหารรับรองก็มะขามเทศแล้วครับ เชิญหยิบสอยได้ตามอัธยาศัย <laughs> มีที่ปลูกซ่อมด้วยนะครับ โซนนี้ฮะ มีตายด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะหาว่าปลูกรอดหมดเลยแอดมินนี่มีตายเหมือนกันครับ ตรงนี้ที่ตายจะสังเกตว่า เป็นทางน้ำนะครับเป็นแอ่งน้ำนะครับตรงนี้ จะเป็นแอ่งน้ำ นี่ครับต้นนี้ฮะ ต้นที่ภาคภูมิใจเป็นที่สุด โถยใหญ่มากสูงมาก ถ้าได้แบบนี้นะครับสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ถอนทุนได้คืนทุนได้ภายในปีแรกเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ใหญ่มากเดี๋ยว ปุ่มยอดกำลังออกนี่ไงครับออกมาแล้วที่ผมบอก ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนเขาเริ่มแทงมาแล้วนะฮะ ตอนนั้นยังเป็นปุ่มเขียวๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเห็นไหมฮะ ตอนแรกยังเป็นปุ่มเขียวๆแบบนี้นะฮะเนี่ย แบบนี้นะฮะตอนนี้ มียอดออกมาแล้วเนี่ยฮะ ดูนะครับ ดูนะครับเห็นนะฮะ เห็นสองฝั่งเลยนะฮะ เดี๋ยวมาอีกเยอะครับที่กกต้นนี้ ท่วมหัวแล้วครับผมตอนนี้ อันนี้ก็เลี้ยราดดินเหลือเกิน <laughs> โอ้กินไม่ทันแล้วครับขนาดนี้ โอเคครับผมนี่เล่นมาแถวสุดท้ายละ แถวสุดท้ายเพิ่งปลูกแคนะครับเพิ่งจะเป็นเอง นี่ครับที่ผมบอกครับมะขามเทศกิ่งตอนนะครับเนี่ยหกเดือนครับเป็นไงติดฝักแล้วครับ เนี่ยหกเดือนก็กินได้แล้วเนี่ยครับปล่อยไว้ก็ติดหมดเลย เห็นไหม ไม่ต้องรอถึงปีครับหกเดือนได้ขนาดนี้นะฮะ ทำฝักก็ถอนทุนคืนได้แล้วครับผม กิ่งพันห้าสิบหกสิบบาทแล้วดูมะขามเทศถ้าหนึ่งต้นได้หนึ่งโลนี่โลละร้อยแล้วครับ คืนทุนโดยไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> มองในเชิง business นะครับจุดคุ้มทุนจุดขาดทุนเราลงทุนเท่าไหร่นะฮะเราจะทราบ เห็นไหมตะขบผมก็มีครับ ไม่ใช่ไม่มี ลองหมดแล้ว เห็นไหมแถวนี้เป็นตะขบฮะ พอต้นแคตอนนั้นแถวนี้ปลูกยากมากตายย่อยหมดเลยฮะไม่มีต้นแคเลยแถวนี้เป็นน้อยมาก นี่นะครับ มะขามเทศ หกเดือน มีฝัก มีฝักแล้ว โอ้ยฝักแดงมาก นี่ฮะ โคกหินนี่ที่ว่าจะไม่งาม ก็ไม่งามจริงๆ แต่ยังมีชีวิตรอดไหม ยังโอเคโอเคอยู่ น้ำถึงยังได้อยู่ โอเคครับ งั้นเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวรอบหน้ามาเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับ โอเคครับนี่ป่าคือป่าตะขบเลยฮะที่แท้ทรู โซนนี้โซนตะขบที่แท้ทรู <laughs> โอเคขอบคุณมากครับผมสิบหกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ โอเคไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่หรือมีอะไรซักถามสอบถามได้นะครับถ้ามาไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะครับ ว่า เราทำแบบไหนปลูกยังไงระยะยังไง โอเควันนี้ แอดมินขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปหน้านะครับจะมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับถ้ามีโอกาสกลับมาที่สวน เมื่อไหร่เนาะเอางี้ดีกว่า โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ